สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน What Live Below หรืออะไรอยู่ข้างล่างนั่นนะครับผมคือผมไปอ่านมาครับเขาพูดถึงเราที่เหมือนจะเป็นเหมือนกับคนขับเรือประมงคนหนึ่งนะครับผมที่ขับไปในท้องทะเลนะครับและจังหวะในท้องทะเลเนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตประหลาดนะครับผมแปลกๆตัวใหญ่ยักษ์ๆนะครับที่คอยโจมตีเราอยู่ เราไม่ได้มาเพื่อขับหนีเรามาเพื่อล่ามันนะครับผมตัวเกมบอกว่าเล่นได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงมีบอส4ตัวก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าจะแบ่งเป็น4ตอนไหมหรือว่ารวดเดียวไปเลยอันนี้ไม่รู้นะครับคอนเซ็ปต์ประมาณนี้มีบอสให้เลือก4ตัวจริงๆด้วยกลัวบอสตัวหนึ่งแล้วกันโจมตีในจุด critical นะครับผมจะช่วยเพิ่ม damage นะครับเกิดเราชาร์จแบบเต็มแรงด้วยไอ้ตัวเกมถือว่าออกมาดูดีนะครับเนี่ยกด shift นึกว่าจะเป็น sprint นะครับ แต่เหมือนจะเป็นการกั้นหายใจละมั้งเพื่อชะลอเวลาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันไม่ได้สอนในภาพมันเขาเรียกว่า jiggle jiggle นะครับมีสะดุดนิดๆโอ้แต่ว่านี่เราอยู่หน้าเขื่อนแล้วครับกระแสน้ำแรงมากเลย กด E ในการลงไปข้างล่าง แล้วก็ นี่เราถือว่าเรือเราเล็กหรือว่าตัวเราใหญ่วะเนี่ย โอเคมีตรงนี้ ให้ทำการ interact กับเรดาร์นะครับผมเพื่อทำการดูซึ่งเรดาร์ตรงนี้ครับมันเหมือนจะอยู่เยื้องไปทางนู้นนะครับ โอเค งั้นเราเยื้องขวาเล็กน้อยเห็นในเรดาร์กันใช่ไหมครับเฮ้ยแต่ถือว่าทำระบบการควบคุมดีอยู่นะเนี่ย จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นคนที่กลัว ใต้ทะเลมากนะครับผมโตมากับหนังฉลามหนังแบบตัวแล้วไม่รู้เขมือบหนังจระเข้แล้วพวกนี้กลัวแบบสิ่งที่แบบเรามองไม่เห็นว่าอยู่ข้างล่างครับและขามันแตะไม่ถึงพื้นผมจะกลัวมากซึ่งทุกคนถ้าอยู่กับผมมานานจะรู้ว่าผมกลัวพวกนี้อยู่แล้วแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ impact โตแค่ไหนแต่อยากลองให้รู้ครับถ้าเราอยู่บนเรือคือสบายแล้วตกน้ำเมื่อไหร่กลัวเทเน็ต FC ไม่เล่นโอเคเหมือนจะใกล้ถึงแล้วครับอีกนิดเดียวครับจากจอเรดาร์เยื้องขวาทะเลเป็นสีดำปะ โอเคไม่แน่ใจนะครับกูอัดแล้วใช่ไหมเนี่ยใกล้ถึงแล้วครับข้างหน้าแล้วนี่เองครับตรงเกาะข้างหน้านี้ โอเคผมปล่อยคันเร่งไปเรื่อยๆแล้วกัน ยังไม่เจอมืดมืดมืดไม่เอาไม่เอาอยู่ข้างในก่อน ผมรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอ่ะ โอ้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 แป๊บนึงนะ เอ๊ะมันคืออะไรไม่รู้มองไม่เห็นมันโจมตีกูปะเนี่ย เหมือนปลาวาฬตัวใหญ่ๆนะครับถ้าพวกนี้ผมไม่กลัวพวกนี้ผมไม่กลัวโอเคแล้วทำการ scroll เมาส์เพื่อ in และ out อย่างนี้เหรอครับ ผมลองดูซิ โอเคมันไม่ได้โจมตีเรางั้นเราก็ต้องโจมตีมันสินะ ถ้าผมเห็นในตัวอย่างเกมเหมือนจะต้องถือฉมวกนะครับ อันนี้น่าจะเป็น phase ในการไล่ล่าก่อนละมั้ง งั้นผมล่าก่อนแล้วกันครับยังไม่ถึง phase โจมตีมั้ง อ๋อต้องกด2มันไม่ได้สอนว่ากด2มันจะเป็นนี่ส่วนนี้เป็นถังดับเพลิงอ๋อมันมี hotkey อยู่แต่มันไม่ได้สอนเราโอเคงั้นขึ้นหน้าเต็มกำลังครับแล้วกูถือและอ๋อแล้วคือยังไงอะครับมันจะชาร์จอ๋อคลิกซ้ายค้างไว้เพื่อนี่โอเค get แล้วครับเดี๋ยวรอมันขึ้นมาอีกรอบนึงครับจะลองแทงดูถ้ากับศัตรูไม่โจมตีนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้มองว่าเราเป็นภัยคุกคามหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับมันขึ้นมาไหนก็แทงมาตรงนั้นอะ ฟิว โอ้ HP ขึ้นมันรู้แล้วครับว่าผมเป็นภัยคุกคามของมันแน่เลย ฮะตรงนี้ยังไปได้อยู่ครับน่าจะโขดหินปะวะไม่ชนหรอกมั้ง โดนเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยละ เริ่มไม่ชอบละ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 เฮ้ย ตรงนู้น โอเค ตรง เริ่มไม่โดนเท่าไหร่เลยฮะฟุ๊บ เย้ย โอเคครับเรือพัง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 อันนี้ก็ปืนเชื่อมใช่ไหม ไม่แน่ใจนะครับว่ามันดู damage ยังไงนะครับต้องไปดูตรงหัวใจจะชนจะชนจะชนอ๋อโอเคครับสีแดงจริงด้วยครับผมคือถ้าเกิดเป็นสีแดงอย่างนี้แสดงว่าเรือบาดเนี่ยเรือบาดเจ็บครับเรือได้รับ damage แล้วจะซ่อมยังไงวะเดี๋ยวหาจุดนะครับผมที่มันแล่นไปได้ไกลๆก่อนนะครับมันน่าจะไล่เราแล้วครับตอนนี้ตรงนี้น่าไม่น่าติดนะครับออกปุ๊บแล้วหาซ่อมก่อน โอ้มันไล่แล้วครับ มันรู้ว่าเราหนีครับมันไล่แล้วแล้วมันจะโผล่ตรงไหนวะเนี่ย เว้ย อยู่ไหน ตรงนี้เหรอ ปึ้ง HP ไม่ลดเลยครับศัตรูอึดมาก ไม่โดนแบบไม่โดนเลยอะน่ากลัวน่ากลัวจัดๆเลย โอเคลองดูว่าตรงไหนคือจุด critical ของมันนะครับน่าจะเป็นหัวกระหางนะผมว่า เอาเป็นว่าตรงนี้ผมยังไปได้เรื่อยครับไม่ชนอะไร โอเคครับทะเลเปิดกว้างก็ดีนะครับโอเค ต่อไปเว้ย โอเค วิน่ากลัวจัดเลย ถ้าเกิดอย่างนี้อ่ะ แทงเข้าไปที่หัวตรงนี่ อ๋อต้องโดนนะครับต้องโดนจุดสีเหลืองครับมันถึงจะนับ damage ถ้าโดนแม่นๆนะครับ10 ทีก็ร่วงครับแต่ปัญหาคือตอนนี้เครื่องยนต์ผมอ๋อต้องจี่ตรงนี้ อ๋อนี่คือซ่อมเครื่องยนต์เหรอ ควันเริ่มจางแล้วไม่แน่ใจนะครับ เริ่มเจอหินแปลกๆแล้วหัวใจของผมขึ้นมาไหมโอเคขึ้นมานิดนึงครับ ศัตรูมันเล่นผมละ โอเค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 ยังไหวอยู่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 แต่ผมต้องออกมาจากตรงนี้ให้ได้นะครับไม่งั้นงานหยาบละ ไปตรงพายุนั่นแล้วกันขึ้นหน้าไปเรื่อยๆไปครับไปจีต่อครับโอเค อย่าลืมสโลว์เวลานะครับแล้วโจมตีที่หางแล้วกันนะหางไหม โอ้ยมันชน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 เอาที่ หางตรง นี่ โอ้ยโอ้ยเรือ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 ไม่น่าสู้ได้เนี่ยตัวมันใหญ่ขนาดนี้โอเคตรงนี้ เอาที่หางแล้วกัน ฟุบ ฟุบ โอเคหัวกระหางครับนับ damage ฮึบ โอเคโดนไป2ฮิตครับจัดไปครับแล้วก็จีต่อ หางตรงนั้น โอเคโดนไป1ครับต่อไปเล็งที่หัวตรง นี่ เว้ยเยอะเยอะเอ้ยเอ้ย โอ้ยน่ากลัวจัดเลย มาได้มั้งครับยังเป็นทะเลยาวๆอยู่ครับ โอ้ทะเลเริ่มเปลี่ยนสีฮะแสดงว่าบอสเริ่มใกล้ตายแล้ว แต่ดีที่เรือเราไม่พังนะครับถ้าเรือพังมันจะน่ากลัวมากเลยอันนี้เรือไม่พังเลยพอรับไหวอยู่ถ้าเรือจมก็คือโซชิตครับหาง เหมือนจะไม่โดนครับ ฮึบตรงนั้นไป โอ้โดนสายฟ้าช็อตได้ด้วยเหรอเนี่ยแสดงว่าไม่รู้คืออะไรครับมัน buff หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวลองดักดูก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอาหางแล้วกัน ฮึบ หนึ่งฮิตโอเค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 จุกหนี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  โอเคโอ้โหฟาดเปี้ยงๆเลย จะฟาดเรือกูไหมเนี่ย โอเคโอเคเหมือนจะมืดแล้วครับเหมือนจะมืดแล้วครับมันอยู่ทางหลังเรือแถวแถวนี้แหละดูทรงสักทางหลังเรือจริงๆเอาตรง นี่ตามไม่ทัน หนึ่งฮิตเดี๋ยวขอหนึ่งนัดเข้าที่หัว อู้ อู้ เอ้ย เรือดับชิบหายละเรือ จีไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วโอเคติดยังติดยังติดโอ้ย โอเคโอเคนี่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  โอ้ยโอ้ยเรือเสีย อ๋อห้ามเฉียดเข้าแสงสีขาวโอเค get โอ้มันไล่งับผมอยู่แน่เลย ตรงน่าจะปลอดภัยจีก่อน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 อีกนิดเดียวมันจะตายแล้วครับนิดเดียวมันจะตายแล้วนิดเดียวมันจะตายแล้วอย่า มึงจะเอาใช่ไหมเนี่ย เข้าไปที่หางนิดเดียวจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอเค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 อยู่ตรงไหนนัดเดียวครับน่าจะปราบมันได้แล้วครับ แลกกันเลยมาแลกกันเลย แลกกันเลย โอเค ได้แล้วครับ โอ้ ว่ายขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ฮะ คืออะไร ถ้าเกิดใช้ฮาปูนระเบิดมันจะ ไอเนี่ยครับผมไม่สามารถทำ damage ได้มากมากนักนะครับแต่สามารถทำลายชั้นหินนะครับที่อ่อนแอได้ What โอ้โหยากจัดเกมเห็นแค่นี้ไม่น่าเชื่อมันจะยากขนาดนี้นะครับเนี่ยแล้วมีบอสตั้ง4ตัว เล่นต่อเลยไหมอ่ะแต่นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนครับเล่นแล้วมันหวั่นๆนะกลัวเจอตัวที่มันจะน่ากลัวกว่านี้ครับเพราะว่าตัวนี้พอรับได้เพราะว่ามันมาสู้กับเราบนผิวน้ำครับแต่ยังไม่เจอตัวที่มันลากเราลงไปสู้ใต้น้ำนะครับถ้ามีก็น่าจะแบบสั่นกลัวพอสมควรนะครับก็เอาเป็นว่าเกิดใครคิดว่าอยากดูบอสตัวที่2ต่ออะไรพวกนี้นะครับก็แนะนำหรือว่าบอกได้นะครับที่คอมเมนต์กดไลค์ด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วส่วนตัว gameplay ผมยังมองว่าค่อนข้าง plain นะครับแล้วก็เรียบๆนิดหน่อยครับและนี่คือ What Live Below หรืออะไรอยู่ข้างล่างเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ